เจอแล้วพี่น้อง นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนคือเก่าพาไปหาแนวกินเด้อพี่น้องสิได้หยังกินมื้อนี้ไปลุ้นนำข้อยสิมีอันแนวกินบ่ช่วงนี้ก็บรรยากาศมันลมๆหนาวๆหากินมันก็ยากยากพี่น้องเอ้ยมันบ่ฮู้ว่าสิหาอิหยัง เอามีกบ เจอแล้วพี่น้อง นี่ หมดบ่ หนึ่งตัว กูต้องคันถ่ายถมก่อน เกยเกยเกยอืม ตัวใหญ่พี่น้อง กบบ่ค่อยใหญ่ตัวนี้ นี่ โอ้มีน้ำเสยหม่องมันอยู่ ได้สองตัวเด้อพี่น้องเอ้ยเด้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่สองนี่ตัวบ่ค่อยใหญ่ ลองหาเบิ่งแถวนี้ก่อนสิมีบ่ นี่ สวยงามอยู่หมากมันนี่เอาไปเอาไปปลูกเด้อพี่น้อง หม้องใดบ่บ่มีอัน อันนี้เอาไปปลูกก็ได้หมากมันนี่เป็นดีดี โอ้ยมึงสิมาสับออกอยู่นอกก่อน นี่สวยงามบ่พี่น้องเอาไปแกงแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย สับนี่ออกก่อน เอาแต่อันนี้มัน ไปเอาอีกลำหนึ่งก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เด้ลำหนึ่ง โอ้ยคืออยู่หกแท้นี่ พี่น้องคืออยู่หกแท้ คุณหมากมัน นี่ สองลำพอกินพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ แนวนี้แหละพี่น้อง เอาไปแกง เอาไปแกงใส่หอย โอ้ย บัดนี้ก็มาฮอดขั้นตอนสิแกงแล้วเด้อพี่น้อง เครื่องแกงก็มีเด้ เราต้มแล้วแล้ว ต้มแล้วมันสิเป็นแบบนี้ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน เครื่องแกงก็สิมีน้ำปลาแดก แล้วก็มีผักชี มะเขือเทศ แล้วก็หัวกระเทียม ผักหอม อันนี้เป็นน้ำข้าวเบื่อยานางตำใส่กับผักหอมป้อม เพื่อว่าให้มันหอม อันนี้ก็สิมีหอยแล้วก็กบ กบเผา ผักหอมป้อม อันนี้ไปพี่น้องไปแกงเลย หิวข้าวแล้ว ใส่น้ำก่อน เอาไปข้างก่อน เดี๋ยวเราสิใส่เครื่อง บัดนี้เราก็จะเอาอันกบ กบกับหอยลงไปเลย กะว่ามันสุกแล้วเราก็สิเอา เอาเครื่องลงใส่เด้อบัด ถ้าแป๊บนึงมันสุกก่อน น้ำกระเบือ โอ้ มันอีหลีเด้อพี่น้องกบก็ได้เป็นตาแซ่บนี่ เดี๋ยวเอาเครื่อง หัวกระเทียมหัวไชไคร้ลงไป มะเขือเทศ มะเขือเขือน่ะพี่น้อง น้ำปลาแดก โอ้ย เหี่ยน้ำแล้ว แป้งนัว เด้ เป็นไรเตอะ เริ่มหอมขึ้นมาเลยเด้พี่น้องเอ้ย ใส่เกลือลงไปน้อยหนึ่ง ใส่ใบมะขามอ่อนลงไป โอ้ยมันแดดแห้งพี่น้องแดดยามมื้อเช้าแดดส่องบ่เห็นหยังเลย แล้วก็สิมาใส่ หอมป้อม ผักชี หอมบัว ลงไปเลย พอดีเลยเด้พี่น้องข้อยซีมันแซ่บๆ อืมหอมเลยบาดนี้ มันก็ ผักขะแยงแห้ง ทิ่มลงไปบ่มีผักขะแยงอ่อน อืม แซ่บคักเด้อพี่น้อง เอ้อ มากินนำข่อยเด้อมา ชิมมึงรอบสองก่อน อืมแซ่บพี่น้องพอดีเลย กับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง ใส่ตอนหอยข่อยอยู่ไส นี่ อืมตักมันเต็มถ้วยนี่แหละ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้นี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ยตอนเช้า ตอนสวยแล้วแหละเริ่มอยากกินข้าวแล้วมาเด้อพี่น้องมากินมากินน้ำข่อยแกงลำกะพุกอ่อม ฮ้องว่าอ่อมก็ได้นะพี่น้องฮ้องว่าแกงก็ได้อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาส่วนหลายก็ หลายๆคนก็อาจสิเคยกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะวิธีเฮ็ดก็เอามาเผาเผาแล้วแล้วก็มาต้มต้มใส่ส้มใบมะขามมันบ่คันเนาะพี่น้องหลังจากต้มแล้วแล้วก็มาปั่นน้ำมันออกแล้วก็สิมาอ่อมนี่แหละพี่น้อง มากินนำข่อยแต่ว่าข่อยสิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ